สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวหลังจากที่พีทำการใช้งาน 1 เดือนกับเจ้าตัว iPhone 16 Pro Max กับมือถือสเปคที่บอกเลยว่า iPhone ในปี 2025 ตัวนี้ถือว่าจัดเต็มมากครับ พีซื้อมากับราคา 39,900 บาทนะครับ พีจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ผมตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อนะครับผมบางครั้งราคาอาจจะขึ้นนะครับหรือว่าบางครั้งราคาอาจจะนะว่าให้กดเช็คราคาและก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนเพราะว่าพีก็ซื้อมาจากลิงก์ผมที่พีแนบให้ใต้คลิปนี้พี่ทำการเช็คประกันแล้วตัวนี้ประกันศูนย์ Thai 1 ปี 100% นะครับมาดูว่าเฮ้ยหลังจากใช้งานตัวนี้มา 1 เดือนจะเป็นอย่างไรบ้างกับมือถือที่มีความพรีเมียมแล้วก็ CPU บอกเลยว่าตัวนี้โคตรแรงครับมาดูว่าดีไซน์เป็นอย่างไรในการออกแบบด้านหลังพีติดฟิล์มด้านหลังของตัวเครื่องมานะครับทำให้ไม่เห็นตัวโลโก้แต่ถ้าใครชอบไม่ติดฟิล์มก็สามารถลอกออกได้นะครับส่วนตัวพีก็ใช้งานทั่วไปก็ถือว่าเพียงพอกับตัวบอดี้มากผมตัวนี้ซึ่งความหนาของตัวเครื่องให้เรามา 8.25 มิลลิเมตรผมกับน้ำหนักตัวเครื่องให้มา 227 กรัมนะก็ถือว่าน้ำหนักกำลังพกพาถือว่าพอเหมาะพอควรนะผมตัวนี้โมดูลกล้องตัวนี้ผมอันนี้พีไม่ได้ติดฟิล์มหรือว่าไม่ได้ติดตัวครอบเลนส์นะถือว่าโมดูลกล้องในการดีไซน์ถือว่ามีความสวยงามจริงครับนี่ ซึ่งพีใช้งานก็คือสีไทเทเนียมทะเลทรายผมซึ่งเป็นสีที่มีความพรีเมียมในการออกแบบจริงมุมมองพีนะกับงบเรท 40,000 ตัวนี้ถือว่าทำการบ้านมาดีมากนะครับผมซึ่งอันนี้ไม่อวยนะซื้อมาเองแล้วก็รีวิวเองนะผมตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือดีไซน์ผมเป็นดีไซน์โดยใช้วัสดุไทเทเนียมผมตัวนี้นะครับนี่ ลำโพงคู่ผมตัวนี้นะครับผมพร้อมกับ USB Type C นะผมตัวนี้ให้เรามาเรียบร้อยนะครับอันนี้คือดีไซน์พี่ใช้งานคือความจุ256 กิกจะมีความจุ256 512 แล้วก็1เทราไบต์ผมตัวนี้นะครับนี่ ตัว Pro Max เป็นมือที่มุมมองพีนะในปีนี้ก็ยังน่าใช้แล้วก็ให้เรามาถือว่าสเปคดีมากครับพร้อมกับตัวหน้าจอให้เรามาสีสันในการสู้แสงดีมากกับจอภาพแบบตัว Super Retina XDR เป็นจอภาพแบบ OLED ทั้งหน้าจอขนาด 6.9 นิ้วถือว่าทัชดีมากกับอัตรา refresh ให้เรามาถึง 120 Hz คืออัตรา refresh ตัวนี้คือปรับได้ดีมากคือมันจะ auto ตั้งแต่ 0 ถึง 120 Hz ให้เรามาในการจัดการพลังงานถือว่าจัดการดีมากผมตัวนี้เดี๋ยวผมอันด้านบนก็คือตัวนี้จะเป็นตัว Dynamic Island นะครับ เป็นจอภาพแบบตัวตลอดหรือว่า All Day นะครับผมตัวนี้สามารถใช้งานตัวที่เป็นฟังก์ชันในการใช้งานแจ้งเตือนตัวนี้บอกเลยว่า work มากครับ นี่ครับผมเป็นเทคโนโลยีโปรโมชั่นเนาะที่เป็น 110 Hz ซึ่งพี่ใช้งานมา 1 เดือนรู้สึกว่า happy มาก จอภาพก็รองรับตัว HDR นะครับผมแล้วก็มี True Tone มีขอบเขตสีกว้าง P3 แล้วก็การแตะค้างแบบสั่นตัวนี้ก็มีให้เราเรียบร้อยนะครับ ถือว่าครบจบแล้วก็สู้แสงตัวนี้สามารถสู้แสงสุดคือ 2,000 นินนะ หน้าจอ OLED ตัวนี้บอกเลยว่าคุณภาพเกินค่าตัวจริงครับ แล้วก็สามารถในการป้องกันการทนน้ำในการป้องกันการกระเด็นของน้ำแล้วก็ฝุ่นคือ IP68 ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้สามารถป้องกันน้ำความลึกไม่เกิน 6 เมตร ภายในเวลา 30 นาที ซึ่งบอกเลยว่าพีใช้งานตัวนี้มารู้สึกว่า body มันมีความแน่นหนา และงานประกอบ Apple ถือว่าทำงานประกอบออกมาได้อย่างสุดยอดจริงก็ support ตัว Apple AI ตัวนี้ CPU บอกเลยว่าโคตรแรงสับตัว CPU แบบตัว A18 Pro นะผมตัวนี้เนาะ CPU ให้มาแบบ 6 core แล้วก็ GPU แบบ 6 core ซึ่งใช้งานมาบอกเลยว่าตัดต่อวิดีโอตัวนี้ตัดต่อได้อย่างมีความ smooth จริงครับ ซึ่งพีตัดต่อวิดีโอผ่านแอป Luma Fusion ดูว่าผม คือมันมีความ smooth ในการตัดต่อมาก
4,234 บาทนะครับเผื่อหลายคนอยากดูหน้าในการสั่งซื้อว่าพี่
นี่ ครับ ซึ่งบอกเลยว่าพีสั่งซื้อมาเองนะครับผมตัวนี้นะครับ
นี่ให้เราเรียบร้อยนะครับผม
นี่ คือมัน render ไฟล์ 4K ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก CPU A18 Pro บอกเลยว่าตัวนี้มีความรวดเร็วทันใจเกม ROV ปรับสูงสุด 120 เฟรมสบายหัวเกม Genshin Impact ปรับสูงสุดสบาย PUBG Mobile ปรับสูงสุดสบาย เกม Free Fire ปรับสูงสุดสบาย แล้วผมตัวนี้ CPU จัดการกับแบตดีมาก แบตตัวนี้โคตรอึด อึดมากกว่า iPhone 15 Pro Max อย่างเยอะ แล้วก็ในการจัดการความร้อนของตัวแบต ถือว่าตัวนี้ให้เรามา Perfect จริงครับ ซึ่งพี่ใช้งานมายืนยันเลยว่าตัวแบตให้มาคือสุดจริงครับ สุภาพแบตดู คือพี่ชาร์จแบตมา 54 รอบ แบตความจุยังสูงสุดถึง 100% ถือว่าให้มาเกินค่าตัวไปเยอะมากกับแบตครับ แบตนี่ขอชื่นชมเลยว่าสุดจริงครับ สับตัวกล้องหลังผมกล้องหลังมีอยู่ 3 เลนส์นะครับ มีเลนส์แบบ normal หรือว่าเลนส์แบบตัว fusion ผมตัวนี้ให้มา 48 ล้าน แล้วก็ ultra wide 48 แล้วก็เลนส์ tele หรือว่าเลนส์ telephoto ผมตัวนี้ในการซูมถึง 12 ล้านให้เรามาครบจบ แล้วก็กล้องหน้า 12 ล้านผมตัวนี้ ซึ่งตัวกล้องหน้าสามารถถ่าย 4K นะผมตัวนี้ 60 เฟรมได้ด้วย ถือว่าให้เรามาจัดเต็มจริงในการถ่ายวิดีโอ แล้วก็รองรับในการบันทึกเป็นตัว Dolby Vision 4K ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังถือว่าในการ support ตัวกล้อง 10 เต็ม 10 ครับ เป็นมือที่กล้องดีมากหลังจากพีไปสัมผัสตัวกล้องมา รู้สึกว่าคุณภาพของกล้องบอกเลยว่าดีมากครับ คือสามารถถ่ายสูงสุดกล้องหลังคือ 4K 120 เฟรมได้นะครับ ดู skin tone ของกล้องคือเป็น the best จริงครับ นี่ ซึ่งพีก็ใช้งานมาคือคุณภาพดีจริงครับผมตัวนี้ไม่อวยเลยกล้องดีมาก
1 2
แล้วก็ skin tone ของตัวกล้องสามารถทำ portrait หน้าชัดหลังเบลอออกมาได้อย่างเจ๋งจริงครับ แล้วก็สีสันของรูปภาพบอกเลยว่าสุดจริง อันนี้พีทำการซูม 2 เท่านะ พีไปถ่ายกระทิงมานะครับ นี่ ดูครับว่าสีสันคือสุดยอดจริงของตัวนี้ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังในการทำ portrait กล้องหน้าสุดยอดจริงครับ ดูสีสันดีมาก คือเก็บ skin tone ของต้นไม้ใบหญ้า ตัวนี้บอกเลยว่า iPhone ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนในการใช้งานครับวิดีโอพี10เต็ม 10 เลยอ่ะ ถ่ายดีจริง อันนี้ไม่อวยผม ถือว่าเป็นกล้องที่มีคุณภาพจริงหลังจากพีทำการใช้งานตัวนี้มานะครับ นี่ คือสุดยอดมากครับตัวนี้นะครับ คือเป็นมือที่พีรู้สึกว่าพีไปใช้งานมาในการถ่ายในการ auto focus ตัวนี้ก็ถือว่าดีจริงครับ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะครับผมตัวนี้นะครับบอกเลยว่า work จริงหลังจากที่พีไปสัมผัสมา พีไม่ผิดหวังกับตัวกล้องมากผมตัวนี้กล้อง UI ก็ใช้งานได้ง่าย มีโหมด Time Lapse Slow Motion ภาพยนตร์ถ่าย 4K นะผมภาพยนตร์ได้ แล้วก็ปรับเป็น 30 เฟรมตัวนี้ถ่ายได้วิดีโอสูงสุดก็คือ 60 เฟรม 120 เฟรมครับ สามารถนำมาปรับแต่ง slow motion ตัวนี้บอกเลยว่าจบครบ แล้วก็มีภาพบุคคล มีเชิงมิติพื้นฐานแล้วก็โพโนมาผมตัวนี้บอกเลยว่ากล้องให้เรามาถือว่าจัดเต็มสับคุณภาพจริงครับ แล้วก็พีชอบในการปลดล็อกหน้าจอมาก รู้สึกว่ามันมีความรวดเร็วในการปลดล็อกมากๆครับผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับ คือเป็นมือที่ใช้งานมาตัวนี้จบครบแน่นอนผมหลังจากที่พีไปสัมผัสตัวนี้มา รู้สึกว่าเป็นมือที่ใช้งานได้ง่าย ตอบสนองกับฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่าง perfect ครับ และพีชอบกับตัวนี้มากก็คือตัวควบคุมของตัวกล้องหรือว่า Camera Center ผมตัวนี้นะครับ นี่ Camera Control นะครับนี่ครับหรือว่า Control Camera ก็ได้ สามารถควบคุมตัวฟังก์ชันได้ง่ายผมตัวนี้ เช่นพีทำการแตะผมหนึ่งครั้งนี่ครับผมในการใช้งานในการใช้ฟังก์ชันซูมหรือว่าพีจะทำการกดหนักนะผมประมาณนึงไป ตัวฟังก์ชันก็สามารถใช้ฟังก์ชันตัวนี้ได้ผม ซึ่งบอกเลยว่าสุดจริง พีชอบฟังก์ชันในการสไลด์มากผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงกับตัวนี้ผมนี้ครับ ซึ่งฟังก์ชันก็สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ เช่นพีทำการกดตัวนี้ผมในการแตะถ่ายรูป ซึ่งมันกดชัตเตอร์ได้อย่างง่ายจริงกับตัว control ของตัวกล้องตัวนี้ ซึ่งพีชอบกับตัวนี้แหละ พีผมใช้งานมา 1 เดือนรู้สึกว่า เฮ้ย ให้เรามาถือว่าคุณภาพจัดเต็มจริงครับตัวนี้นะ confirm จากพีเพเลยว่าให้มาถือว่าจัดเต็มมากๆนะครับ กล้องดีเล่นเกมดี หน้าจอสีสันดีมากลำโพงมาดูว่าเสียงลำโพงจะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูว่าลำโพงเสียงจะเป็นอย่างไรนะครับ
Even when you feel low,
You can still go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
บอกเลยว่าเสียงดีมากครับ เป็นเสียงที่มีคุณภาพดีจริงครับ เสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าสุดยอดจริงครับตัวนี้เนาะ เพียงพอมากแล้วก็support ตัวนี้ในการเปิดผมวิดีโอได้คือ 4K 60 เฟรม HDR นะครับ อย่าลืมว่าเป็น HDR ซึ่งสีหน้าจอพีชอบมากกว่าเจ้าตัว Samsung Galaxy S25 ลำโพงพีชอบมากกว่าเจ้าตัว Samsung Galaxy S25 อย่างเยอะนะผม แล้วก็สีสันออกมา มันมีความ smooth ตามากครับ ซึ่งสีสันให้เรามาจัดเต็มจริงสับคุณภาพตัวนี้ บอกเลยว่า work จริงครับผมหลังจากพีทำการใช้งานตัวนี้มา พี่ให้เป็นมือถือ The Best ของ iPhone เลยที่ใช้งานโคตรดีหากพี่ติดฟิล์มหน้าจอราคาหลักร้อยนะ ตัวฟิล์มยังแสดงผลของตัวจอภาพได้อย่าง perfect พี่จะขอแนบลิงก์ใต้คลิปของตัวฟิล์มที่พีใช้งานอยู่นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าคุ้มจริงกับฟิล์มตัวนี้นะครับ นี่สีสันดีมาก คือบอกเลยว่าตัวจอ OLED ตัวนี้มาแสดงผลออกมาคือ perfect ดีมากนะครับแล้วผมพีชอบมากกับอุปกรณ์ตัวนี้ ซึ่งหลายคนถามมาเยอะจริงว่า เฮ้ย พีใช้อุปกรณ์อะไรในการถ่าย vlog ในการถ่ายวิดีโอ พีใช้ของยี่ห้อ MOS นะผมตัวนี้ ซึ่งเป็นตัวที่ดีไซน์มีความพรีเมียม แล้วก็ได้รางวัล Design Award หลายปีซ้อนผมนี่ครับ ซึ่งมันสามารถทำการตั้งให้ผมแบบนี้ได้ นี่ แล้วก็ตั้งเป็นแนวนอนแนวตั้ง แล้วก็สามารถตั้งเนี่ยผมในการจับเป็นมือถือถ่าย vlog ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวที่เป็น MagSafe ที่ใช้งานได้ดีมาก เป็นขาตั้งหรือว่านี่ครับ คือมีความแข็งแรงมาก ซึ่งพีไปให้นักวิชาการในการวิเคราะห์ว่าตัวนี้ทำไมใช้งานดี ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ใช้งานดีมากในการปรับไปปรับมาของยี่ห้อมอตัวนี้บอกเลยว่าพีใช้งานมาคือ work จริงครับ มีความแข็งแรงในการออกแบบอันนี้เพียงการซื้อมาเองแล้วก็รีวิวเองผมตัวนี้บอกเลยว่า work จริงครับ มีความแน่นหนาดีไซน์มีความแบบพรีเมียม พีใช้งานมา 1 ปีตัวนี้บอกเลยว่าบานพับตัวนี้มีความแข็งแรงแล้วก็โดนน้ำไม่เป็นสนิมด้วย ถือว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริงครับผมนี่ครับนี่บอกเลยว่าสุดจริง พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อกับเจ้าตัวนี้ใต้คลิปให้นะครับ บอกเลยว่าสุดจริงสับตัวที่ใช้ในการแบบพกพาเป็นตัวที่เป็นขาตั้งที่ดีมากกับตัวหนึ่งผมบอกเลยว่าสุดจริงครับ ซึ่งพีก็ใช้งานควบคุม iPhone ตัวนี้มา พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อได้พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มาตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ